เรานะครับผมปรบมือให้หน่อย
เอาล่ะเชิญที่เหลือขึ้นมาดีกว่านะคะ ขอเชิญเต๋าเฟรมโปเต้
มาเลยครับ
คชาและน้องนัทด้วยนะคะ
ครับเชิญครับทุกคนเลย
อ่า
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้นึกว่านึกว่าพัชชาปีนบันไดร้อง
<laughs> พัดชอบพัดชอบที่พี่โบเรียก
มาครับมา
ขอเชิญที่เหลือขึ้นมาเลย ขอเชิญเต๋าคชาเฟรมโปเต้และน้องนัท
ดูดูดู
เดี๋ยวก่อน
มันมันจะได้รู้สึกว่าใกล้ชิดไง
เออ
พี่
เราเราจะไม่คุยกันแล้วใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้พี่โบก็พี่โบเขาเรียกชื่อพัดเฉยๆเหมือนกันงั้นเชิญพี่นัททางนี้ค่ะ
หรือยังไง
เป็นน้องนัทนะคะแหม
น่ารักน่าเอ็นดู เอาล่ะให้ฝากผลงานกันดีกว่าไล่ไปทีละคนเลย
ดีครับมาจัดมา
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียบมาก่อนคนแรกเลย
ก่อนฝากผลงานนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พัชชาร้องคอรัสทุกเพลงที่อยู่บนเวทีเมื่อกี้ของเซตเราครับ
ว้าว
ร้องอยู่จากข้างเวทีนะครับ อ่า นั่งอยู่อย่างนี้นั่งร้องอยู่ข้างเวทีจริง
จริงดิ
จริงครับ
นะฮะ
อ่ะของผมนะครับก็มีซิงเกิลล่าสุดหนึ่งคำที่รอที่เมื่อกี้ร้องให้ฟังนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มใหม่กันอยู่นะครับ ก็ประมาณต้นปีหน้าได้ฟังกันครับโปรดติดตามด้วย
อ่ะ
ติดตามกันนะคะ
ครับ
ส่วนของพัชชานะคะทนไม่พอรอไม่ไหว
อ๋อ
เพลงนี้ร้องกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวหัดร้องเพลงหน้ากันได้แล้วนะคะ
นี่
กำลังจะมีซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ
เมื่อ เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ต้นเดือนพฤศจิกาแน่นอน
แน่โอ้ก็อีกประมาณอาทิตย์เดียว
ใช่แล้วอ่ะต่อไป
ใช่แล้ว ค่ะ
ของผมนะครับก็ซิงเกิลล่าสุดนะครับเพลง วันเดียวนะครับก็ ดีใจมากที่ทุกท่านร้องได้นะครับก็ขอฝากเพลงนี้อีกนะครับแล้วซิงเกิลหน้าอาจจะชื่อสองวันก็ได้นะฮะ
เออจะดีแหละครับเพลงแรกวันเดียวเพลงที่สองสองวัน
อ่ะเต๋า
ครับผม อ่า ก็ฝากเพลงนะครับอยากจะมาไหมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ็ม วี วันที่หนึ่งนี้จะได้ดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับซิงเกิลใหม่ก็ ยังไม่มี plan นะฮะแต่ว่า <laughs> ก็นี่ไงใหม่ใหม่สุดแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากจะมาไหมนะครับ เอ็ม วี วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
นี่ เขาไปเขาไปกดดูกันเยอะๆไปคลิกไลค์กันด้วย
สำหรับซิงเกิลใหม่ของคชานะครับชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าเพลงนี้กระแสดีซิงเกิลหน้าอาจจะเป็นของจริงก็ได้
นี่ เป็นไงล่ะ คือคือน้องๆล่าบอกว่าถึงจะเลียนแบบแต่ถ้าเลียนแบบได้แบบนี้อยากก๊อปปี้ไปไว้ที่บ้านเลย
เธอเธอ
ฮะ
คชาก็ติดในผู้เข้าชิงกริสเรลิตี้ของเราด้วยนะจ๊ะ
เอ อ
นัดด้วยนะนัดด้วย
โหวตกันเป้าโหวตกันเป้า
ผมชิงแต่ผมรู้ว่าไม่ได้
โหวต
<laughs> คงเป็นหนึ่งในสองคนนี้แหละ เดี๋ยวให้เขาไปลุ้นกันเอง
อ่ะโปเต้
ครับ
ก็ ซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับ ชื่อว่า On the Way กำลังเดินทางมาทางความรักครับ
ครับผม
เป็น
เป็นเป็นชื่อเพลงที่สั้นมาก
ขอบคุณมาก
สั้นจริงนะฮะ
โอ้ครับผม ก็เป็นเป็นเป็นซิงเกิลที่สองในโปรเจกต์ One Way Ticket นะครับ ที่มีน้องเฟรมอยู่ด้วยใช่ครับก็อยากจะฝากโปรเจกต์ไว้ด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ซิงเกิลต่อไปก็ประมาณชาติหน้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นฮะ
โอ้
ถ้าซิงเกิลแรกประสบความสำเร็จก็อาจจะมีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สำเร็จสิสำเร็จ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ True Fantasia
สุดยอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
คือคือบอกได้เลยนะฮะว่าสำเร็จแน่นอนเพราะว่าพวกเราเปิดให้ทุกเพลง
แน่นอน
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แน่นอน และสำหรับการ
เจ๋งนะโบนะเจ๋งเจ๋ง
อะไรจ๊ะ เจ๋งอยู่แล้ว และต่อไปนะคะเป็นช่วงของการประกาศรางวัลค่ะ รางวัลต่อไปคือ Female Grit Around เสียงเสียดฟ้าสถานโลกันขอมอบ